สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้านี้เราอยู่ที่ จังหวัดพัทลุงเนาะ
พัทลุง
อำเภอควนขนุน
อำเภอควนขนุน
มาที่อู่อาจารย์แบงค์เป็นอู่ที่ ค่อนข้างจะโอ่โถงนะครับและเป็น อาจารย์ช่างรุ่นใหม่ที่ผ่านประสบการณ์มาหลายที่ วันนี้อาจารย์ดอนได้ พามาเยี่ยมลูกศิษย์ ในกุฏิของอาจารย์ดอนนะครับเชิญอาจารย์ดอนครับ
ครับก็ อู่ทรัพย์เจริญหรือว่าอู่ช่างแบงค์ที่ควนขนุน พัทลุงเนี่ยครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งในสาขาของช่างยนต์หลายๆอย่างทั้งซ่อมเกียร์ทั้งซ่อมรถทั่วไป วันนี้ เป็นโอกาสดีที่ เดินทางมาเยี่ยมเยียนแล้วก็เพื่อทำการโปรโมทดูว่า เขาจะทำอะไร เป็นยังไงเดี๋ยวจันใหญ่จะเป็นคนสัมภาษณ์ดูทีหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวเราจะไปหาอาจารย์แบงค์นะครับกำลังดูรถอีซูซุคันนี้อยู่
ครับ
นะครับ อู่ทรัพย์เจริญอยู่อำเภอควนขนุนสวัสดีครับอาจารย์แบงค์
สวัสดีครับ
ถอดแมสเลยเจ้าของบ้านถอดแมสเลยเดี๋ยวผมให้อาจารย์ดอนใส่แมส อ้าวแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมจ้างแบงครับ เจ้าของอู่ทรัพย์เจริญครับพัทลุง ก็ เป็นอู่ ซ่อมรถทั่วไปครับ ทำเครื่องยนต์ช่วงล่างเอ ก็ได้หมดนะครับที่นี่ครับ
ซ่อมโยโต้ด้วยนี่ได้ข่าว
ก็ถ้ามีงานก็รับซ่อมด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยว เร็วๆนี้ก็จะเปิดเป็นสาขาอยู่ที่เนี่ย รถเสียเกียร์พังมาได้ที่อู่ทรัพย์เจริญ
ได้ครับได้ครับ
มาได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ก่อนเข้าวงการช่างนะ จากหลังจากเรียนหนังสือแล้วไปฝึกงานตามอู่อะไรบ้าง
ผมก็อยู่อู่อยู่กับน้าสิบปีได้ครับ ตอนนั้นก็อายุประมาณสิบห้าปี แล้วก็ออกมาเปิด เองอยู่อายุประมาณยี่สิบห้าปีครับ กากาเก่าอยู่ที่ที่นี่คือที่ตรงแล้วที่ตรงแล้วคือย้ายมา
อ๋อ
คือเปิดอู่มาได้แปดปีกว่าแล้วครับ
แปดปีกว่าก็อายุงานก็ตกยี่สิบปีบวกลบนะ
ครับผม ครับ
แสดงว่า คร่ำหวอดในวงการรถยนต์แล้ว
ครับ ล้มลุกคลุกคลานมาก็เยอะครับ
เยอะ
ครับ
มีช่วงไหนที่ว่าไปทำอาชีพอื่นไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่เคยครับคือยึด ไอ้ต้มรถมาตลอด ตามอาชีพไอ้นี้มาตลอดเลย
ครับ
คือชอบมาชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
อ๋อ ก็ช่างมาแต่เด็ก
ครับผม
ครับ แล้วรู้จักอาจารย์ดอนได้ไง
คือ เจอใน ใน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  Google ในในตัวรับ
โทรศัพท์
พูดไม่ค่อยเก่งครับอาจารย์
เออ เจอเจออาจารย์ดอนในโทรศัพท์แล้วพูดคุยกันยังไง
ครับผม พูดคุยว่าอยากอยากอยากไปอาจารย์ดอนไปศึกษาเรื่องเกียวโต้ครับก็ได้ไป แต่ว่ายังไม่เก่งหรอกครับอาจารย์ดอนยังไม่เก่งเหมือนอาจารย์ดอน
เดี๋ยวหน่อยก็เก่งกว่า
เดี๋ยวสักพัก
ได้ครับ
เพราะคนใหม่จะมาแทนคนเก่า
ให้
ครับ
ครับ แล้วเจออาจารย์ดอนครั้งแรกอาจารย์ดอนว่าไง
ก็คุยกันมาเยอะครับ ก็ ไม่ค่อยนิด ก็อยู่มาอยู่มาก็สนิท แบบนั้นนะครับ
อาจารย์ดอนพูดถึงลูกศิษย์คนนี้หน่อยคนนี้หน่อย ลองเล่าคร่าวๆลูกศิษย์คนนี้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็คือเขาเป็นคนมีความตั้งใจ อ่าตั้งใจ มีงานหรือว่ามี งานของชมรมที่ไหนเขาจะไปทุกที่
อืม
คือเขาไม่ไม่เกี่ยง
ครับ
ว่าอยู่ที่ไหนใกล้หรือไกล
ครับ
อยู่ตาคีเขายัง ตามไปที่ตาคีผมอยู่ปากช่องเขาไปปากช่องนี้คือการแสวงหาความรู้
ครับ
อ่าถ้าใจรักแบบนี้ ไปได้ไกลยัง งวดนี้ อยู่ที่สงขลาสงขลาก็ยังไปคือ เราไม่ต้องแนะนำพอเห็นเขาจะขอตามไปด้วยอย่างนี้ นี่คือสปิริตของช่างที่ต้องการหาความรู้
ครับ
ครับ เนี่ยคือเขาจะต้องไปแล้วก็ ต่อไปเขาจะก้าวหน้าไปเรื่อยเพราะอะไรเพราะว่า มีความตั้งใจที่จะหาความรู้มาใส่ตัวเรื่อยๆ
ครับ
ไม่หยุดไม่หยุดนิ่ง นะครับ
หน้าหน้าที่ของคณะกรรมการก็ต้องส่งเสริมคนรุ่นใหม่ นะ
ครับ
ครับ
เราต้องส่งเสริมอยู่แล้วถ้าคนมีใจรักเนี่ยเรามีอะไรเราให้ได้ทุกอย่าง ที่เขาอยากจะได้แล้วก็สอนทุกอย่างให้มา ต่อไปนะก็ก็จะเป็นโปรโมทร้านให้เป็นแบบสาขาที่อยู่ที่นี่ถ้าเข้ามาของ อ่า เอฟ ซี ของอูดอนเซอร์วิสเนี่ย
ครับ
อยู่ในแถวพัทลุงหรืออยู่ใกล้เคียงต้องการที่จะซ่อมรถไม่ต้องไปถึงปากช่องแล้วให้มาที่นี่
ครับ
คือเราสามารถ ดูแลกันได้
อัปเดต
อัปเดตกัน
ทางทางโทรศัพท์
ครับได้ทุกอย่าง
ก็ อีกหนึ่งอู่นะครับเอ่ออู่ทรัพย์เจริญทำโครงฟางรถกำลังรถสิบล้อแล้วก็ เอ ซี เวลโก้ ทำซ่อมโรโต้ต่างๆที่เราสนับสนุนเดี๋ยวเราจะหน้าที่ของกรรมการจะสนับสนุนยกระดับ การการเป็นช่างขึ้นมาให้อยู่ในมาตรฐานให้เท่าเทียมกันหมดนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ใช้รถใช้ถนน อู่ที่เราแนะนำนั้น เราจะมีระเบียบวินัยของเราก็คือไม่ชาร์จลูกค้า ซ่อมตามจุดที่เสียสิ่งไหนไม่เสียเราจะไม่ทำ เพราะฉะนั้น เรามีโครงข่ายทั่วประเทศ รถคันไหนไม่เคยเจอก็ส่ง ขอความ ช่วยเหลือเข้ามาแล้วอาจารย์ช่างต่างๆมีเวลาว่างเขาจะชี้จุด ให้ทำให้รวดเร็วขึ้นเพื่อป้องกันการผิดพลาด ถ้าทำงานผิดพลาดก็หมายถึง ขาดทุนทันที <laughs> ตรงนั้นก็หน้าที่ของคณะกรรมการก็ต้องยกระดับขึ้น มาฟัง อาจารย์แบงค์ครับ หลังจากที่ ได้เข้ามาในกลุ่มช่างแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในการทำงาน็
ก ได้ความรู้จาก ชมรมรวมช่างด้วยใจ เยอะครับ
ครับ
หลายสิ่งแล้วก็ได้ มิตรภาพจากทีมงานจ้างทุกคนครับ ก็ ผมให้โครงการนี้อยู่ นานๆไปครับ ยั่งยืนขึ้นยั่งยืน
ครับ
ครับ
หน้าที่กรรมการจะไปเยี่ยมอู่ทุกอู่ทั่วประเทศนะครับขอให้ทำเรื่องเข้ามา แล้วเขาจะจัดตารางว่าจะเดิน เดินจังหวัดไหนอยู่ติดติดกันเราจะเดินทีเดียวเพื่อประหยัดเวลานะครับเพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้กัน ส่งเสริมอาชีพให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันที่สามสิบเมษายนและวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกห้า ที่สงขลานะครับชมรมรวมช่างด้วยใจได้จัดสัมมนาสัญจรโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม พร้อมกับให้ความรู้เรื่องซ่อมเกียร์ออโต้ซ่อมหัวฉีด ซ่อมแอร์แล้วก็โปรแกรมต่างๆรวมถึง การ อ่าน ไวริ่งสายไฟแบบไหนให้รวดเร็วขึ้นการใช้โปรแกรมต่างๆเพื่อ ในการของ Immobilizer ก็ดีหรือระบบ อี จี อาร์ ต่างๆที่มี ปัญหา ทางทีมงานจะมีการเรียนการสอน ให้ให้วันที่สามสิบนะครับคณะกรรมการจะเดินทางไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าเพื่อวางแผนงานให้กับ การจัดสัมมนาครั้งนี้ เราจะอยู่สองวันเพื่อให้ความรู้กับสมาชิกนะครับคณะกรรมการจะกลับประมาณวันที่สองเพราะว่าต้องเคลียร์ค่าใช้จ่าย ของการสัมมนาให้เรียบร้อยเราจะไม่ให้เจ้าของพื้นที่นั้นเดือดร้อนขาดทุนนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือใครมีแล้วมีเวลาว่างก็ติดต่อเข้าไป ตามเบอร์ที่เราขึ้นไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องการตรวจเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายก็สมัครเข้ามาล่วงหน้านะครับ ตอนนี้เรา สามคน จะให้ ผมกับอาจารย์ดอนจะให้อาจารย์แบงค์ฝากอะไรถึง เจ้าของรถก็ดีในกลุ่มช่างก็ดีครับอยากอยากฝากอะไรถึงเจ้าของรถครับอาจารย์แบงค์
ก็ ถ้าว่า ไอ สนใจที่จะพารถไปจะใช้บริการที่สงขลาครับวันที่สามสิบเมษายนถึงกับวันที่หนึ่งก็ไปได้ครับ
อืม ครับ
ไอแปดโมงถึงห้าโมงเย็นครับ
ครับ
ครับ
ถ้าไปไม่ได้ก็มาที่นี่
ไปไม่ได้ก็มาที่
มาที่นี่
ครับ
ตรวจเช็คแบบเดียวกันทั้งหมด
ครับผมครับผม
เนาะ
ครับ
ครับ อ่า อยากฝากอะไรถึงอาจารย์ช่างบ้างในกลุ่ม ในในกลุ่มรวมช่างในใจอยากฝากอะไรถึง เอาคิดถึงก็ได้อะไรก็ได้
คือ เอาครับไอ้ถ้าว่าจ้างจ้างในกลุ่มว่างก็ มาได้ครับ
อืม
ที่สงขลาวันที่สามสิบเมษายนถึงกับกับวันที่หนึ่งความรู้เยอะครับ
ครับ ครับผม
ครับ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 
ผมจะเป็นตัวแทน เอ ซี Delco พูดดังๆหน่อย
ผมจะเป็นตัวแทนในตีเดียโก้ครับ
<laughs>
อาตุนก่อน
ก็เป็นอีกหนึ่งอาจารย์ช่างนะครับที่ยังคนหนุ่มไฟแรงแล้วก็อนาคตยาวไกลมาก อ้าวได้เวลาเราต้องลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีอินเสิร์ตรอบอู่ให้ดูนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมคุยไม่